โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่า
ฟิลเตอร์ ฟิล
อืม เข้ามาทักทายกันได้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อน นี่เพิ่งจะไม่กี่นาทีเอง
คนแรก อะไรสิบเก้านาที สองห้า สี่ น้ำเกมมิ่ง
ทำอะไรกันอยู่บ้างคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะ cast เกมกัน
อืม
เดี๋ยวเราจะ cast เกมให้ดู
ทักทายกันได้นะคะ
ครับ
คุณภูมิกำลังเป่าผมอยู่ แฟนคลับคุณภูมิทักทายคุณภูมิได้นะ
โอ้โหแล้วจะไปรู้เหรอใครยังไม่เห็นหน้าสักคนเลย
<laughs>
อ้าแสบหัว
แฟนแฟนคลับคุณภูมิทักได้นะคะ
ไม่ไม่มีหรอก จะมีได้ไงสักคนอ่ะ
ใครอยากรู้จักคุณภูมิทักทายได้นะ ทักได้ตลอดเลยนะ
โอ้โห
คุณภูมิ คุณภูมิ คุณภูมิไหนคุณภูมิเล่าให้ฟังเรื่อง Roblox ให้เพื่อนๆฟังหน่อย
อ่าเข้าลูกตาผมอยู่
อ่ะ
Roblox ใน map วันได้ยี่สิบสามวันครับ ยี่สิบสามแต่สุดท้ายผมตายเพราะเพราะว่าต้องหยุดเล่นเกมก่อน เพราะว่าตอนนั้นต้องอยู่บ้านกับยาย
อ๋อเพราะ
ยี่ผมอยู่ในยี่สิบสามวัน
เพราะว่ายายเพราะว่ายายเหรอ เลยทำให้ Roblox ตาย แล้ว แล้ว
ก็คือ
แล้ว แล้วเวลาปิดเทอมอ่ะ อันนี้ได้ได้ทบทวนบทเรียนบ้างไหม
ได้ครับภาษาจีนครับ
อ๋อ ไหนไหนพูดภาษาจีนให้เพื่อนเพื่อนฟังหน่อย
มันยังไม่มีสมุดให้ถือเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ใครอยากเข้ามารับชมเข้ามารับชมได้เลยครับโอเคครับ
<laughs> เพิ่งลองไลฟ์สดดูนะคะ ลองลองเข้ามาคุยกันได้นะคะ
ใช้ฟิลเตอร์ ใช้ฟิลเตอร์
ลองเข้ามาลองเข้ามาคุยกันได้นะคะ สวัสดีคนดูทั้งสิบห้าคนนะคะ ทักทายกันได้นะคะ มีปัญหาอะไรถามกันได้นะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี สิบหก คนดูค่ะ กลับถึงบ้านกันหรือยังคะ วันนี้อาจจะไม่ได้ออกไปไหนนะโห วันนี้ขนาดวันเสาร์ยังรถติดมากๆเลย วันนี้คุณภูมิเพิ่งอาบเพิ่งเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เลยมาเป่าผม
รถติด ไม่คือรถติดเพราะไปทำผมมาใหม่ไงเนี่ยตัดผมใหม่
อ๋อ
เอาเอากะแต่แบบห้ามโดนน้ำเลยนะ
สวัสดีค่ะคุณวรพล
คุณอรพลคือใคร สวัสดีครับคุณอรพลครับ
สวัสดีค่ะทักทายค่ะทักทาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสิบเอ็ดคนเลยเหรอ โหเย
มีอะไรพูดคุยกันได้นะคะ
ครับพูดคุยได้ครับ
ขับรถกันอยู่หรือเปล่าคะตอนนี้
ไม่ว่างก็ถ้าเกิดไม่ว่างก็ปิดมือถือก่อนก็ได้ครับ
<laughs> เขาเข้ามาดูไลฟ์เป็นเพื่อนบอกว่าไม่ว่างก็ปิดมือถือก่อน มีใครขับรถอยู่บ้างไหมคะ
ใครขับรถอยู่ก็บอกได้ครับ
คุณภูมิเล่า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 เรื่องราวไหนเล่าเรื่องราวของ
เราบอกอีกแล้ว
อ่าเล่าเรื่อง Roblox ให้ฟังหน่อย
อืม
สวัสดีค่ะห้าคนด
ใช่นะครับห้าคนดู
ู
ห้าคนดู
มีใครเคยดูช่อง Phumi Zone บ้างไหมคะ
กดไลค์
ถ้าเกิดเข้ามาแล้วแล้วฝากกดติดตามให้หน่อยนะคะ
กดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ได้เข้าไปฝากเข้าไปดูได้เลยนะ เป็นช่องของเด็กค่ะ
Phumi Zone
ใช่ ฝากคุณพ่อคุณแม่กดเข้าไป
ดูได้เลยครับดูได้เลยครับ
กดติดตามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะเจ็ดคนดูค่ะ สวัสดีค่ะคุณประเสริฐ ทักทายค่ะ
วรพว วร วรพร
เดี๋ยวนะ นี้ มีคำถามอะไรถามได้นะคะ <laughs> ใครว่างๆก็พิมพ์เข้ามาถามกันได้นะคะ
หนูอยากให้เขาดูผลงานในไอตัวละครแบบกวางอะ
ก็ไปเอาสิ
แต่มันไม่สวยอ่ะ
อ้าวไม่เป็นไร เขาก็ดูผลงานไม่สวยก็ไม่สวยไม่เป็นไรหรอก
หนูเอาเพชรมาผสมด้วย
อ่า
หมาไม่มีหน้า
ไหนบอกบอก
นี่
อืม
ยัง
อันนี้คือผลงานของคุณภูมินะคะ
นี่คือหมาป่า
<chuckles> หมาป่าแล้วมีอะไร
มีมีเพชรอยู่ข้างๆแล้วเขาก็ตกน้ำพอตกน้ำเสร็จนี่คือลาวาแต่ผมลืม
อืม
เนี่ยครับมันแห้งแล้วและนี่ก็น้องแพะทุกคนอาจจะเคยเล่นแมปแพะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมไปดานไปเจอผมก็คิดว่าเออมันมีแค่ป่าล้างไม่น่าเจอแพะสรุปเจอวิ่งไล่ก็เลยรีบรีบกลับฐานตัวเองก่อนเลย
อืมแล้ววันแล้ววันนี้แล้ววันนี้มีวันนี้มีอะไรไหน
ไม่งั้น ตุย มีแขกมา
หรอ
พี่เหนือ
ไหนแนะนำแนะนำแนะนำช่องให้พี่ๆเพื่อนๆเขาดูหน่อยสิว่าในช่องมีอะไรบ้างมีทำอาหารกิจกรรม
ทำอาหารกิจกรรมทำส้มตำมีสไลเดอร์ตอนเด็ก
อืม
แล้วตอนเด็กผมชอบทำเสียงนี้ง่ายๆนะ
อืม
ตอนนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็นหน้าคลิปที่ผมบอกกระดิ่งกุ้งกิ้งกองกิ้งตอนนี้เนี่ยเสียงผมก็เหมือนเดิมกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งก็เหมือนเดิมครับ
ปสามปสามไงไพลิน
สวัสดีครับปสามไอรินสวัสดีครับ
ไพลิน
สวัสดีครับอสามไพดิน
สวัสดีค่ะ
ลอยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายค่ะทักทายทุกคนค่ะ
ทักทายครับทักทายครับทักทายครับนี่นี่เราเราเล่นเกมให้เขาดูไหมว่าเราอยู่ถึงแบบอะไรเดี๋ยวหนูขออัปเกรดตัวละครหน่อยไหมอืม
เดี๋ยว เขาคุยพูดคุยเฉยๆแหละเออก็ลองลองมาพูดคุยลองมาไลฟ์สดคุยดู
ครับ แม่หนูขอที่หวีผมหน่อย
นะเป่าผมให้เสร็จ
<laughs> เป่าผม
ทานข้าวกันยังคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณปสามไงไพลิน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทักทายได้นะ
ได้
อันนี้อยู่ปสองค่ะ
ครับได้ครับได้ครับ ข้อสองครับ
เล่น Roblox เหมือนกันใกล้เปิดเทอมแล้ว
งออมมองม
งม
เล่นโรบอกลงมา
สวัสดีค่ะคุณสมจิต A W A C T คืออะไรอ่ะ
แคท เอส
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ C A
พิมพ์ผิดอ๋อ
พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
อ๋อเออพอดีไม่ค่อยรู้เรื่อง
พิมพ์ผิด พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
ทานข้าวกันหรือยังคะเนี่ย
เดี๋ยวหนูโชว์ให้ว่าหนูชอบเล่น Roblox ยังไง
ทานทานข้าวกันหรือยังคะ
แล้วก็อะไรเงี้ยครับ
อยู่ปสองเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะน้องข้าวสวย
น้องก็สวย
อ๋อทานแล้วเหมือนกัน
อยู่ป สอง
ทุกคนทานข้าวเหมือนกันเลย
ทานละ เหมือนกันค่ะ
แล้ววันนี้ไปเที่ยวไหนมาไหมคะน้องข้าวสวย
กินแล้ว
น้องปสามไงไพลิน
เขากินข้าวแล้ว
อยู่ปสองโรงเรียนอะไรคะน้องข้าวสวย
โรงเรียนหนูมั้งอยู่คนละห้องมั้งไม่รู้หนูขอไปหยิบของแป๊บนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาคุยได้นะคะ คุณภูมิก็เหงาเหงาคุณภูมิมีคุณภูมิมีช่องฝากกดติดตามด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เล่นเล่นเกม Roblox กันไหมคะ
ใครชอบเราบอกบอกได้เลยครับ
เล่นเล่นเกม Roblox กันไหมคะ เด็กๆ อ๋อ เกมไหนมีมีเกมไหนสนุกสนุกมั่งไหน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  map ไหน
แบบกวาง
map ไหนกันมั่งบ้านบ้านชาติค่ะพิบูลมังสาหารอ๋อ
คืออะไรอะ
พิบูลมังสาหาร
เกม
ใกล้เปิดเทอมหรือยังคะน้องข้าวสวยใกล้แล้วเนาะเหลืออีกเหลืออีกประมาณอาทิตย์
สองอาทิตย์แล้วครับ
อาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆได้เนาะ
สองอาทิตย์อะอาทิตย์กว่าๆอีกกี่วัน
ใช่น้องข้าวสวยบอกว่าบ้านบ้านชาติค่ะพิมพ์เก่งจังเลยค่ะใช้ภาษาไทยเก่งจังเลย
อืมทำไมเขาเก่งจัง
ไปแล้วแล้วหนูจะให้ดูอะไรอย่างหนึ่งก็คือทุกคนอาจจะดูว่ามันปกติใช่ไหมครับอันอันนี้เหมือนแพะ
คุณภูมิคุณภูมิชอบคุณภูมิชอบทำกิจกรรมเล่นแบบนี้ค่ะเด็กๆชอบไหมคะ
ทุกคนอาจจะดูว่าเอ๊ะอันนี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดู
อ๋อ
เพชร
<chuckles> เพชรที่ไปขุดได้
ว้ายหล่นหายเนี่ยแล้วข้างในก็คือรูที่มีน้ำอยู่
อืม
ผมจะไม่ทำมันมากเพราะเดี๋ยวแล้วทุกคนอาจจะสงสัยว่านี่ใครมันไม่เหมือนคนใน Roblox ใช่ไหมครับ
น้องปสามไงไพลินกินข้าวกับอะไรคะ
นี่ครับไม่ครับเป็นข้าวเหรอครับพี่
พี่ปสามไงไพลิน
ไพริน กินข้าวอะไรครับ
อืม
กินข้าวยังครับอ๋อกินแล้วกินแล้วลืม
กินแล้ว วันนี้คุณภูมิก็กินข้าวกับข้าวเหนียวไก่ทอดเหมือนกัน
ตอนกลางวันครับ
ตอนกลางวัน
ตอนเช้าก็กินไก่ ตอนเย็นหมู
ใครชอบกินไก่บ้างยกมือ ใครชอบกินไก่บ้างคะยกมือ
กดไลค์หนึ่งอัน
<laughs> ใครชอบกินไก่
ค่ะ
ใครชอบกินไก่บ้างพิมพ์มาบอกหน่อย
ใครชอบกินไก่ กดติดตาม ใครชอบกิน ใครชอบกิน หมู กดไลค์
<laughs>
ขอบคุณครับ รับชมได้เลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณภูมิต้องอมยาก่อนอ่า
ครับ
คุณภูมิอมยาก่อน
ยังไม่ได้กินยาเลยนี่เลยอะ
กินแล้ว อ่า เดี๋ยวคุณภูมิอมยาก่อนนะ
อ่า จะกลืนวะนะ
อ่ะคุณภูมิอมยาก่อน
อมยาคนมาดู
คุณภูมิเป็น คุณภูมิเขาเป็นโรคภูมิแพ้ค่ะ ต้อง ต้อง ใช่ ต้อง ต้องไปหาหมอ แล้วทีนี้คุณหมอเขาก็เลยให้น้อง อมยา
แต่เดี๋ยวฉีดยา
อมยาใต้ลิ้น ซึ่ง ซึ่งเป็นการรักษาที่
เขามีสองกรณีครับ
ที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการรักษาโรคภูมิแพ้แบบว่าให้ ให้หาย ก็เลยต้องใช้ยาตัวเนี้ยค่ะ อมใต้ลิ้นทุกวันเลย แล้วก็ต้องไปเทสว่าเป็นแพ้จากอะไร เด็กๆเป็นภูมิแพ้กันบ้างไหมคะ
ตอนแรกมันมีฉีดยาด้วยครับ แต่ฉีดยามาทุกอาทิตย์ก็คือทุกเจ็ดวัน
อืม
พอถึงเจ็ดพอครบเจ็ดวันแล้วไปเลยไปเลยก็คือ โรงเรียนเนี่ยเราจะหยุดช้ามาก
พี่ภูเคยไปแข่งปั้นดินน้ำมันไหมคะ ตอนอนุบาลสาม
ไม่เคยครับ ไม่เคย
ไม่เคยเลย ไม่เคยไปแข่งที่ไหนเลยค่ะ
ไม่เคยครับ ไม่เคยไปแข่งเลยแต่เถิดเรื่อง snowman เนี่ย คือแข่งได้แต่แต่ผมไม่เคยแข่ง ผมแค่เอาไปปั้นให้เพื่อนครับ เพื่อนผมก็บอกสวย
อืม
แต่สุดท้ายเพื่อนผมก็บี
อ่ะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวคุณภูมิ เดี๋ยว เดี๋ยวคุณภูมิกลืน กลืนน้ำลายให้หมดก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะอมยาใต้ลิ้น เพราะว่าเดี๋ยวต้องตั้งจับเวลาก่อน เนาะ น้องข้าวสวยใช้ภาษาไทยเก่งจังเลยค่ะ พิมพ์เก่งมาก
น้องข้าวสวยพีเมงเหรอครับ เข้าอะไรตั้งเวลา
อ่ะ เริ่มอม
สิบห้านาที
อันนี้เป็นอันนี้เป็นยาที่ต้องอมใต้ลิ้นนะคะ เพราะว่าเขาต้องรักษาภูมิแพ้
สิบห้านาทีเหรอ
ทุกวัน
ห้านาที
ไม่ใช่ อันนี้เริ่ม หนึ่งนาที หนึ่งนาทียี่สิบวิ หนึ่งนาที
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิ อ่ะ ตั้งเวลาไว้
สิบวิไม่ใช่เหรอปกติ
ยี่สิบ ยี่สิบ เพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาด หนึ่ง สอง สาม โอเค กดเริ่มเวลา อ่ะ อ่ะ อมใต้ลิ้น โอเค อ่ะ ไป ให้กำลังใจคุณภูมิด้วยนะคะ คุณภูมิจะอมใต้ลิ้นแล้ว เพราะว่า ถึงเวลาอมยาใต้ลิ้นแล้ว เดี๋ยวคุณภูมิก็จะนอน หลับแล้ว แม่พามา ลองไลฟ์สดดูค่ะ เผื่อจะแบบว่ามีเพื่อนๆคุยบ้างอะไรเงี้ย เพราะช่วงนี้ปิดเทอมก็ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนๆ ที่โรงเรียน ก็เลยลองมาไลฟ์สดดู ว่างๆด้วย ยังไงถ้ายังไม่ได้ติดตามช่อง ติดตามช่องได้เลยนะคะ ก็มี เรื่องสนุกๆให้ดูไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ มีคลิปตั้งแต่ โอ้ขอบคุณมากค่ะน้องข้าวสวย น้องข้าวสวยบอกสู้ๆค่ะ ขอบคุณครับ
เข้ามาครับ
<laughs> ลืมห้ามพูดเขาห้ามพูด
อืม
ขอบคุณน้องข้าวสวยนะคะ ที่เข้ามาคุยด้วยกัน เดี๋ยวยังไง เอ่อ ถ้ายังไงฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดไลค์ ที่ช่อง ขอดูแลบลิ้นนะ อีกนิดนึงยังไม่ได้ พอดีหมดเวลาแล้วแต่ว่ายังไม่
อืม อ่าอ่าฮะ
อืมอืม
อืม
อืม ช่างมันเถอะอ่ะพอแล้ว ไม่ต้องไอ้นี่หรอก อีกนิดนึงอีกนิดนึงเอาเอาลิ้นลงมาดิเอาลิ้นลงมาอืม ใกล้จะยาใกล้จะละลายหมดแล้วขอดูอีกทีนึง โอเคกลืนน้ำลายได้ โอเค คุณภูมิก็อมยาใต้ลิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรออีกสักห้านาทีค่ะ เดี๋ยวจะไปกินน้ำได้ ต้องอมอย่างน้อยๆสามถึงห้าปีอ่ะ ถึงจะภูมิแพ้ถึงจะดีขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีเขาก็จะมียาที่ให้กินตอนกลางคืนด้วย ยามียาแก้แพ้ แล้วก็ยาฉีดจมูก เนาะ แล้วก็ต้องล้างจมูกด้วย น้องๆไม่เป็นภูมิแพ้กันใช่ไหมคะ
คันลิ้นครับ
ต้องรอแป๊บนึงลูกรอรอแล้วเดี๋ยวจะได้ไปกินน้ำ อ่า ไปกินน้ำได้ครบห้านาทีแล้ว
อ้าว
แล้วเดี๋ยวมา
น้ำก็ไม่มีไม่เอาขึ้นมาเลย น้ำหมดเกลี้ยงไม่มีกินยา
หนูไม่เป็นค่ะ โอ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ น้องข้าวข้าวสวย เพราะว่าอันเนี้ยเขาเป็นตั้งแต่เป็นตั้งแต่เล็กเลยตั้งแต่เกิดเลยใช่
เกิดตั้งแต่เกิด
ก็เลยกินยามาตลอดทีนี้คุณหมอเห็นว่ากินยาแล้วไม่ดีขึ้น คือยังยังไม่ดีเท่าที่ควรก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีการรักษาใหม่ นี่ค่ะ มียาหลายอย่างมากทั้งกระเป๋านี่มีมียาเนี้ยอมใต้ลิ้นใช่ไหมคะ แล้วก็แล้วก็มี ยา เป็นยาแก้แพ้ อันนี้เป็นยาแก้แพ้ ที่กินก่อนนอน แล้วก็มียาเม็ดอีก มียาเม็ดอีกไม่รู้หายไปไหนละยายาเม็ดอ๋อมีมีมี ยาเม็ด มีวิตามินซี มียาเม็ดอันนี้ แล้วก็มีที่พ่นจมูกด้วยนะคะ
และมีอย่างหนึ่งครับ ผมชอบเป็นอันนี้มาก
อ๋อ
นะครับ ผมชอบเป็นอันนี้ถ้าทายทุกคนคิดว่าอะไร ให้ทายครับบอกมาได้เลยครับ หนูไม่เป็นค่ะอ๋อ นะครับ ที่ที่เอาไว้กดอย่างเงี้ยครับ
ทีหลังพิมพ์ ทีหลังภูมิก็หัดพิมพ์มั่งจะได้รู้
ให้ดูนี่ครับ นะครับ
ได้ยังไงขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดู
ขอบคุณครับขอบคุณคูรับ
เข้ามาด ไลฟ์สดกัน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ แล้วก็
ใช่ครับ
เผื่อถ้ายังไงน้องข้าวสวย ว่างเข้ามาคุยกันได้นะคะน้องข้าวสวย
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
บ๊ายบายค่ะ น้องข้าวสวยบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายคร
ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ
ับ